สวัสดีครับผมพบกับรายการ BoTeng Studio นะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นคลิปสุดท้าย <laughs> เพราะว่าเราจะไปหอพักแล้วหอใน คือผมอยู่มหาลัยแล้วครับ หอพักแม่งแบบเย็ดเค อยากจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูจริงๆผมเลยไม่มีอะไรทำนอกจากเล่น Minecraft ไปด้วยแล้วก็แถลงการปิดชาแนลไปสักพัก ให้ผมได้ไปตั้งเนื้อตั้งตัวแล้วก็หนีออกจากหอในซะก่อน ถึงจะได้กลับมาทำคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โปรเจกต์ใหม่ๆก็อาจจะไปซื้อกงซื้อเกมในสตง Steam มาเล่นนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นเกมฟงเกมฟรีอย่างเดียวมันก็ไม่ถูก กูจะวิ่งไปไหนเนี่ย ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามกันมา เก้าร้อย กว่า subscribe แล้วก็อยากให้มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนคลิปจัดอันดับนั้น เห็นมีคนบอกว่าให้เปลี่ยนมงเปลี่ยนไมค์นะครับ คอมเมนต์เก่าๆ ก็อยากจะไปเปลี่ยนเหมือนกัน เจ็ดแปดร้อย ครับ ผมไปเห็นมาแล้ว แต่ถ้าผมซื้อมาตอนนี้ผมก็ทำไม่ได้ครับ ทำ ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าอยู่หอในมัน มัน มันไม่ได้เป็นห้องอ่ะ ถ้ามันเป็นห้องก็จะทำอยู่ แต่ว่ามันเป็นรวมกันเลย ไอ้เหี้ยแม่งนอนเหมือนกับทหารอ่ะ พวกรดออย่างเงี้ย โอ้โห ห้องน้ำรวมแม่งโคตรเก่าอ่ะ ตึกโคตรเก่า ผมไม่บอกครับ ผมเรียนที่ไหนครับ <laughs> ไอ้เหี้ย มันจะเสียชื่อเสียงมหาลัยเขาครับ หอในชายครับ ที่ผมเข้ามาเพราะผมหลงผิดครับ ไม่ใช่อะไร ผมก็จะอยู่ให้ครบก่อนครับ สองพันห้าร้อย ต่อเดือนครับ ไม่ครับ มันว่าเขาว่า สองพันห้าร้อย ต่อปี โอ้โห สองพันห้าร้อย ต่อปี ถูกมากๆนะ อย่างก็ได้ฟรี พอไปเห็นสภาพหอ โอ้โห เหี้ยหมดแรงเลยทีเดียว ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ให้ทุกท่านได้ดูกันหน่อยสักนิดนึง ก่อนที่จะปิดชนงชาแนลไปไม่รู้กี่เดือนนะครับ ไม่มีกำหนดเลยครับเนี่ย อาจจะยาวเลยไม่แน่ใจ แต่ผมจะไม่ทิ้งชาแนลอยู่แล้วครับ ก็จะพยายามหาโครงหาคลิปมาลง คลิปรับน้องรับน้องเนี่ยว่าไม่รู้ว่ากูจะโดนอะไรบ้างเนี่ย รับน้องหอเสร็จรับน้องเอ่อคณะต่อเลย โคตรชิบหาย กิจกรรมโคตรเยอะ ก็อย่างว่านะครับผม มหาลัย มหาลัยครั้งแรกในชีวิต และจะเป็นครั้งสุดท้ายจะไม่มีการเซี่ยวเด็ดขาด เจอหมาแล้วครับ ทำไงดี เอามาเลี้ยงไหม ก็อยากได้อยู่นะ แต่ขี้เกียจมีม้าแล้ว เราเล่นโหมดนั้นด้วย โหมดครีเอทีฟนะครับ ถ้าเราเล่นโหมดธรรมดาก็ว่าไปอย่าง โอเค กูจะไปไหนเนี่ย มาตัวนี้ชื่อซานตามา ซานตามาเรีย ชื่อโคตรเท่ จะไปไหนอ่ะ อุ้ย ตีม้าตัวเอง งามไส้ เฮ้ย มัน มันผูก มัน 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 มันผูกม้ากับ อ๋อ ต้อง ต้องมือเปล่าขึ้นมานะ โอเค แหม เราก็ไม่ค่อยชิน ไม่ค่อยได้เล่นเกม Minecraft นะ <laughs> เลิกเล่นไปนานพอสมควร เพราะว่าขี้เกียจเล่น จริงๆว่าจะทำบงทำบ้านอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยวันนี้ ขี้เกียจทำ นอนแม่งนอนไม่หลับเลยเมื่อคืน นอนเล่นโทรศัพท์มองไปมองมาไอ้เหี้ยเช้าแล้ว เคนอนประมาณสองชั่วโมงเอง เพลงอะไรเนี่ย ก็จะมาพูดคุยเรื่องปิดชาแนลนี่แหละครับ ไม่ได้ตั้งใจมาเล่นเกมเท่าไหร่ มองไม่เห็น เฮ้ย ซอมบี้มันตีเราไหม ไม่ตีนะ หมดนี้ โอเค เราก็ไม่ไหวแล้วกับตอนกลางคืน มันมืดเหลือเกิน มาอย่าหนีไปไหนนะจ๊ะ ล็อกไว้ก่อน ปึ๊บ นอนกันก่อนนะครับ นอนไม่ตรงนี้แหละ ภาษาอังกฤษดีครับ เบส ปึ๊บ วาง นอนเลย มาดูกันต่อตอนเช้า ว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับผม โอเค เช้าแล้ว เร็วมากจริงๆ เสียงเพลงก็ดังมาก ตึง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 เฮียอะไรเนี่ย พูดมันแม่งคนไม่อยากจะพูดเลย ก็จะพาไปดูแมปของ หนึ่งจุดสิบจุดสอง นะครับ Minecraft เวอร์ชันนี้ น่าจะเป็นล่าสุดแล้วมั้ง ส่วนวิธีโหลดก็เยอะแยะนะครับ ใน YouTube ไปหาดูเอา ถ้าอยากรู้วิธีโหลดยังไงก็เมนเมนมาได้ เดี๋ยวจะทำสอนกันนิดนึง ก็ไปก๊อปเข้ามานั่นแหละ แต่ไม่ก๊อปซะทีเดียว ก็จะมาใส่คลิปตัวเองด้วยนะครับ ตัน ไอ้ชิบหาย เนี่ย เรายังไม่เจอสถานที่ที่สวยๆ พอที่จะทำเอ่อบ้านเลยนะครับตอนนี้ เจอแต่อะไรไม่รู้ อ๋อเหี้ย ม้าปีนต้นไม้ได้ไหม ได้อยู่ ตันแล้วก็ตัน ทะลุต้นไม้ไปได้แค่หัวนะ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะลายตาสักนิดนึง ใช่ กูก็ลายตาเหมือนกันนะครับผม ติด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 เฮ้ยทะลุต้นไม้ได้ เราก็จะหาที่โล่งๆนะ แล้วก็ลองดูว่าไอ้สิบหนึ่งจุดสิบจุดสองเนี่ยมันมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ สักนิดหน่อย คลิปนี้อาจจะทำสักสิบสิบห้านาทีนะครับ ดูกันไปยาวๆหน่อยนึง <coughs> ตอนนี้ผมได้อยู่คนเดียวนะครับ ผมอยู่กับ อยู่กับใครครับ ทำไมคุณไม่นอนบนเตียงครับ คุณไปนอนอะไรตรงนั้นครับ อยู่กับพี่ชายผมเองนะครับผม แก๊งกินเหล้า นานๆได้กินด้วยกันที ไม่ดีนะครับ ผมอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ การกินลงกินเหล้านะครับ โอ้ เพลงขนาดนี้แม่งกูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <coughs> I love you ซะหน่อยทุยมุกลาวใช่ไหม ไม่มีที่ลงโลโอเค ตรงนี้พอพอใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมาลองดูว่า ไอ้สิบจุด เอ้ยหนึ่งจุดสิบจุดสองเนี่ยมันมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ เริ่มจากการลงจากม้า ผูกม้าไว้ก่อน ผูกม้าเสร็จแล้วเราก็จะมาลองว่า เออ ที่ผมไม่เห็นมาคือธนูไง เมื่อก่อนธนูมันต้องทำเองไง แต่ตอนนี้มันมีให้แล้วเนี่ย เฮ้ย พิมพ์อะไรกูเนี่ย นี่ครับ ธนูมีให้เลือกมากมายหลายหลากหลายเหลือเกิน เราใช้เป็นธนูได้หมดทุกอย่างเลยครับ ธนูล่องหน ธนูทำให้ช้าอะไรเงี้ย ธนูรีเลือด แต่ยิงรีเลือดมันยิงแม่งม้าเกือบตาย ธนู speed นี่ยิงม้าแล้วม้าวิ่งโคตรเร็วเลยครับ ยิงหมูหมูก็วิ่งเร็ว อันนี้ night vision โอเคครับ เราจะมาลองธนูกันนะครับ เราก็ต้องสร้างตัวที่จะโดนธนูเรามาก่อนนะครับ เอาเป็นคนดีกว่า จริงๆว่าจะยิงไม่อยากยิงคนหรอก มันแบบ ทำร้ายพวกมันเกินไป แต่ว่าเราก็ต้องยิงนะครับ เราไม่มีตัวอะไรที่ยิงตอนกลางวันได้นะ ซอมบงซอมบี้ก็ยิงไม่ได้ ยิงคนนี่แหละ ชัวร์สุด เมื่อกี้ผมไปเห็นงานผ่านนงพันเน็ตเขาโพสต์ใส่ ไอ้เฟซบุ๊กมานะ โอ้โห สนใจมาก ได้ต้องยี่สิบห้าดอล เค อายุยี่สิบเอ็ดส้นตีน ทำไม่ได้นะ <laughs> ทำไมทำไม่ได้ ผมอายุสามสิบแล้วครับผม ผมทำไม่ได้ฮะ ไม่ใช่ ยังไม่ถึงยี่สิบเอ็ดนะ ยังแกะ ยังเด็กอยู่ เมื่อไหร่จะถึงยี่สิบเอ็ดไว้สัตว์ อีกปีหนึ่ง สองปี โอเคครับ แล้วก็สร้าง เอ่อ เอาให้วิลเลจกูหาย ติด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  อ๋อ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 เฮียอะไรกันวุ่นวายไปหมดโอเคแล้วก็ปิดทางครับ จริงๆก็น่าจะปิดทางเฮ้ยอย่าออกอย่าออก เฮ้ยออกแล้วชิบหาย ไอ้พวกที่ออกเนี่ยมันต้องโดนก่อนเพื่อนนะครับผม ธนูนี่เป็นธนู Degeneration น่าจะไม่ค่อยเห็นผลกันเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเอาธนูอื่นมาเล่น ตืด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 ธนูอะไรเนี่ย เอาเป็นธนูล่องหนก่อนละกันมันโคตรแจ่ม ธนู speed ก่อนดีกว่าเอา speed สองโอ้โหโคตรเท่ยิงสักดอกหนึ่ง เฮ้ยมองหน้าเราทำไมอ่ะนายโอ้ จึก วิ่งดิเฮ้ย วิ่ง โคตรเร็วเลย <laughs> ธนู speed หายไปแล้วโอ้โหโคตรไว แล้วก็ดูธนูอื่นบ้าง ตอนนี้พี่ชายผมก็เปิดเพลงกันไปนะครับผมยังอยู่ในผับนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยเข้า นี่แต่ก็ดีฮะธนูนี้เป็นไฟหนึ่งนาทีเลยนะครับ เห็นหมาแล้วอยากยิงว่ะ ฆ่าเด็กกูชั่ว ฮ่าฮ่าฮ่าเอาเฮ้ย ไม่ใช่ไฟเหรอ งามไส้ พี่ขอโทษนะน้อง โหมดนี้มันไม่มีอะไรตีกูได้ ดูอื่นดีกว่าเอาธนูเป็นธนูล่องหนแล้วกันครับเพิ่งเพิ่งน่าสงสัยเพิ่งจะมีมานะครับเพราะว่าเวอร์ชันเก่าๆที่ผมเล่นมันมันมันไม่มีเพื่อนๆอาจจะรู้กันแล้วนะคนที่เล่น Minecraft มาก่อน แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นไง ก็เพิ่งกลับมาเล่นเออเออว่ะมีแม่งหลายอย่างว่ะ โคตรแหลม ไหนธนูล่องหนกู นี่ไง โคตรแหลม จงหายไป เย็ดเค แต่มันก็ไม่ได้ถ่ายไป นี่ครับมันยังอยู่นะครับเนี่ย this กูตีใครเนี่ย มันแค่ล่องหนนะครับมันไม่ได้ถึงกับว่าหายไป โคตรแจ่มเลยแล้วก็สัตว์ใน Minecraft หนึ่งจุดสิบ จุดสอง นี่มันมีสัตว์อะไรแปลกๆบ้างวะ ไก่ บัว ตัวอะไรวะเนี่ย อะไรวะลองสร้างขึ้นมาดูครับแต่แดนเฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไรวะทำไมทำไมมันต้องเป็นไข่ด้วย ตีไม่แตกด้วยนะ เฮ้ยแตกแล้ว เฮ้ยเท่ว่ะ มันเหมือนมันเหมือนเป็น มันเหมือนมีตัวอะไรเล็กๆอยู่ข้างในเฮ้ยน่ารักครับเอาไปติดเอาไปใส่บ้านได้นะครับ เป็นเป็นตัวใหม่เหมือนกันตัวนี้ชื่อ ม้า กากาเดียนนะ <laughs> เฮ้ยตัวอะไรกาเดียนวะ ลองกันนะ เย็ดเค ตัวอะไรวะลูกน้ำลูกน้ำบินได้อะ นี่โคตรเท่เลยอ่ะ มันตัวที่อยู่ในน้ำหรือเปล่าวะ ดูอันอื่นบ้างครับ มัดรูม หมีขั้วโลกเปล่าวะ หมู หมูนี่แม่งแรกๆเขามีแมน Enderman นี่ธรรมดามาก อันเดิมๆทั้งนั้น อันนี้ผมเห็น คนเขาใช้นะครับ ว่าเออว่ะ ใช้ในการบิงได้ ไม่รู้บิงได้จริงเปล่าเดี๋ยวลอง เราจะมาลองโยนกันดูน่ะ โอเค บิงได้ครับ ผมก็เพิ่งไปเห็นเขาเขาผมไปดูมาไงว่าเออแม่งบิงได้จริงด้วย แล้วลองโยนกันดู ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้กูก็ไม่ต้องใช้มงใช้ม้าใช้อะไรแล้วสิ อ่า ไปเลย เย็ดเค แค่นี้ก็ไม่เดินนะครับผม ความขี้เกียจเข้าครอบงำจริง เย่พวกนาย เออ เรายังไม่ได้ยิงพวกมันเลยนะครับ มันมีธนูพิษ อันนี้ธนูพิษก็เป็นอันเดิมนะครับ เห็นได้จากภาคเก่าๆที่เราดักยิงกัน Arrow สเต็งไม่เอาแข็งแรงสัตว์ Poison อยู่ไหนวะ Homing นะมั้ง ธนู homing ยิงไปน่าจะตายเลยหรือเปล่า นี่เลย ตายไหม ยืนดูมันก่อน <laughs> มีพยักหน้าอีกเดี๋ยวก็ยูยิงดอกหนึ่ง เดินทางนู้นแล้วครับ สังเกตมันครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ไม่ตาย เค เฮ้ย มัน มันขยับได้ด้วยอ่ะ ไอ ไอตัวเนี้ย เดี๋ยว ขยับหรือเปล่าวะ น่าจะไม่ เอออยู่ที่เดิม ถ้าเราไปเหยียบมันล่ะ เอ้ย เอ้ย เท่อะ ตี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  เอาตีได้ดีกว่า โอเค สวย เราไม่ต้องใช้ม้าก็ได้นะครับ เราบินได้ เราเป็นเทพ เพลงดังเหลือเกิน ลงเข้ารูเลย ไม่เข้า โอเคนะครับ ขอจบคลิปตรงนี้นะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำนะครับ มาบอกเฉยๆว่าจะปิด channel ก็ ถ้าเกิดคิดถึงกันน่ะ ผมก็จะทำเพจขึ้นมาสักนิดนึง นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ อนาคตจะมีเกมมาแคสกันแน่นอน ขอบคุณครับ